สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยกะอยู่ที่วัดป่าชมพูทองครับ ก็สิพาท่านผู้ชมเข้ามากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดป่าชมพูทองนะครับ หลังจากที่ทราบข่าวว่า เพิ่นสิมีบุญใหญ่นะครับ เพิ่นสิมีบุญใหญ่ ฝนพารวยก็เลยสิเข้ามานะครับ มาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิจัดงานอีหยังนะครับ แล้วสิพาเข้าไปข้างในนะครับ พาเข้าไปข้างในจักหน่อย เข้าไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ เพิ่นก็เพิ่งได้ยินว่าเพิ่นเพิ่งจะได้มาใหม่นะครับเนาะ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ พระพุทธรูป 28 พระองค์นะครับ แล้วก็จะ นี่นะครับ เพิ่นสิได้ฉลองนะครับ องค์พระมหาจักรพรรดินะครับ องค์พระใหญ่นะครับ ฝนพารวยก็สิพาเข้าไปข้างในจักหน่อย ไปสอบถามครูบาอาจารย์เพิ่นจักหน่อยนะครับ เพิ่นกำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ
ไปนั่งข้างหน้าแม่
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ อันนี้กำลังเฮ็ดอีหยังน้อนี่ครับ
กำลังดึงด้าย
อ๋อ ดึงด้าย สายสิญจน์เนาะ ก็คืออันพระอาจารย์สิจัดงานอีหยังก่อครับ
พุทธาภิเษกวันที่ 9
สวดพุทธ
9 เมษา มาเด้อญาติโยมเด้อ
ครับ พุทธาภิเษกครับ
เมษา สวดพุทธาภิเษก
ครับ
ฉลององค์พระพุทธเจ้า 28 พระองค์
อ๋อ ครับ ฉลององค์พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ วันที่เท่าไหร่ก่อครับ
วันที่ 9 เมษา
วันที่ 9 เมษาที่จะถึงนี้นะครับเนาะ อยู่วัดหยังก่อครับ
วัดป่าชมพูทอง
วัดป่าชมพูทอง บ้าน
บ้านภูเงิน ตำบลฟ้อไร่ อำเภอฟ้อไร่ หนองคาย
ครับ ก็คือว่าบุญได้เนาะ
ลงเด้อ
นี่นะครับ
แม่ออกกับป้องกว้าง
ครับ นี่นะครับ โอ้ นะครับ พระพุทธรูปก็งามนะครับ พระอาจารย์ นี่นะครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ
ถือมา
อันนี้เขาเอิ้นหมากอีหยังนี่ครับ
หมากค้ำหมากคูณ
โอ้ หมากค้ำหมากคูณนะครับ จะมาห้อยเพื่อสิริมงคลนะครับเนาะ
แม่น
โอ้ ครับ งาม ผู้ใดเป็นเจ้าหมากค้ำหมากคูณล่ะ คุณมุกดาบ่ โอ้ นี่นะครับ คุณแม่มุกดา เป็นเจ้าภาพ นะครับ แม่มุกดาและคณะนะครับ ทางบ้านโคกสง่ามาร่วมกันนะครับ เพราะว่าสิเป็นไอ้นะครับ เป็นป้ายเป็นอิหยัง โอ้ย หลายอันหลายคุณแม่
ยันนพเก้า
ครับ
แม่เป็นคนหอยนี่
ครับ ครับ มีแต่งามๆ โอ้ย เบิ่งเด้อท่านผู้ชมนะครับ คุณน่ะ เขาเอิ้นอีหยังนี่คุณแม่
เอิ้นยันเก้าชั้นจ้ะ
ยันต์เก้าชั้นนี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้ยันต์ชั้นนี่ไปบูไปบูชานี่ก็ให้มาวันที่
มาสวดเด้อ
9 ว่าซั่นเถาะ วันที่ 9 นี่มาร่วมบวชชีพราหมณ์นำกันนะครับ สวดมารับฟังที่สวดพุทธาภิเษกนำกันนะครับ โอ้ นะครับ โอ้ มีสาธยายธรรมพร้อม
ก็สวดพุทธาภิเษกไปเพื่อน
โอ้ สาธยายธรรมก็คือสวดพุทธาภิเษก
เออ
ผู้ใดเป็นผู้มาสวดนี่ครับ
พระอาจารย์เอกชัย
อ๋อ พระอาจารย์เอก
คณะสี่หนุ่มสะออน
อ๋อ สี่หนุ่มสะออนว่าซั่นเถาะ
จ้า
พระครูพระอาจารย์เอกชัยพุ้นน่ะ
ครูเอกชัย
มาแต่บ้านดุงพุ้นน่ะ
แม่น
โอ้ย
สี่หนุ่มสะออน
คำชะโนด 2 พุ้น
คำชะโนด 2
โอ้ วัดป่าคำชน คำชะโนด 2 นะครับ แม่น เจ้าคณะตำบลนั่นบ่
เจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะตำบลนะครับ วัดป่าคำชน เพิ่นเป็นผู้มาสวดทำพิธีนะครับ โอ้ นะครับ เอากลับมาเบิ่งทางพี้ ป๊าด องค์พระใหญ่คือมางามแท้ครับ
มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ
โอ้ นะครับ นี่ องค์พระก็งามคัก วันที่ 9 เด้อท่านผู้ชม มานำกันนะครับ มาเอาบุญนำกัน พระพุทธเจ้า 28 พระองค์นะครับ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ โอ้ นะครับ พู้นน่ะ งามคักงามแน่ 28 นะครับ รวมอีกสามเป็นเท่าใด เป็น 31 องค์ 28 กับ 31 หั่นล่ะท่านผู้ชม ใบ้ให้นะครับ เอานะครับเนาะ ให้พร้อมนะครับ 28 กับ 31 หั่นล่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้า 28 พระองค์นี่สิเรียงรายกันอยู่ทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับ องค์น้อย ว่าต่อแล้วก็มาบวกอีกสามองค์ใหญ่นี่ก็เป็น 31 พระองค์นะครับ เอา ก็
ตรงกลางมันมีแต่น้ำเข็มได้
โอ้ งามคัก อันนี้คุณแม่นี่กำลังห้อย
จ้า กำลังห้อยสิเฮ็ดสายนี่ล่ะจ้า
อันนี้เขาเอิ้นสายอีหยังนี่คุณแม่
สายหยังน้อแม่มุกดาเอ้ย นี่แม่บ่รู้จักสายเด้
อันสายอาจจะมาสายนพคุณ ธรรมคุณ
อ๋อ สายนพ สายนพคุณ
จ้า
ได้นพเก้าเห็นไหม
โอ้เขาเอิ้นได้นพเก้านี่แหละว่าติ
จ้านี่ล่ะพากันมาเด้
โอ้นี่นะครับ
อญาติธรรมทั้งหลายก็ได้มา
ได้นพเก้าในพิธีการ
ทำพามนำกันเด้อมาสวดพิธาภิเษกนำเพิ่น
ครับ ครับ
บัดชมพูทอง
ครับ
เริ่มเฮ็ดปีแรกเด้อค่ะเด
ทางเขากับหลังไฟฟ้าละ
้
โอ้
อ
หลังไฟฟ้าเขาไล่
อันนี้เป็นปีแรกแม่นบ่คุณแม่
จ้า
นี่นะครับ
เริ่มปีแรกมุมเศร้าอยู่นี่
ครับ ผู้ใดสิมานี่ก็เว้าง่ายๆว่า
จ้า
มาข้างไอ้โรงไฟฟ้าอั่นเฝ้าไร่
จ้า
ก็สิมีอั่นทางเข้ามานะครับ
ฟาร์มเห็ดเด้อค่ะเด้อแวะเข้ามาฟาร์มเห็ด
ครับ แวะเข้ามาตรงฟาร์มเห็ดข้าง โรงไฟฟ้าเฝ้าไร่นะครับทางเข้ามาวัดป่าชมพูทอง
จ้า
นะครับก็สอบถามว่ามาฮอดน่ะสอบถาม คนเลยนะครับมันจั่งสิบ่หลงนะครับเนาะ
จ้า ฟาร์มเห็ดสุสดาทางมาตะพลพิสัยน่ะ
ว่า ครับ ฟาร์มเห็ดสุชาดาอยู่ตรงไหนนะครับเนาะ แล้วก็ถามว่าวัดป่าชมพูทองนี่อยู่หม้องใดว่าซั่นเถาะ แล้วเพิ่นก็สิได้พา มานะครับแนะนำสถานที่
กันมาแตะทางมาห้ำกับเขาตองเจ็ดเด้อค่ะเด้อโรงไฟฟ้า
อ๋อ ครับโรงไฟฟ้านะครับ
จ้า
โอ้งามงามเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
พุทธัดบ่แก้วมณีบ่โอ้นะครับ งามคัก โอ้อันนี้ข้ามบ่ได้เยอะมันผมย่างข้ามตัวนี้ <laughs> อ๋อโอ้โห เออท่านผู้ชมมา เบิ่งองค์พระ ลูกแก้วก็ป๊าดมีแต่ลูกงามๆ โอ้แก้วสารพัด
ได้สิ่งนั้น
นี่นะครับ นี่หลาย รูปหลายสีนะครับงาม
มาลังพี่แม่ มันต้องไปหาทางก่อน
ใส่อีก
เรียกว่าเอออันได้บ่ถึงแน่แม่
เอาไว้อันนี้ก็ได้
นี่นะครับ พ่อก็กำลังห้อยสายสิญจน์เนาะคุณพ่อ
ครับ
นี่นะครับ เป็นด้ายสายสิญจน์ เขาเอิ้นด้ายอิหยังก่อคุณพ่อ
ด้ายมงคล
ด้ายมงคล เดี๋ยวเป็นด้ายมงคลนะครับ
บ้านแล้วก็ไปผูกแขนให้ลูก
โอ้ คือแล้วพิธีนี่ก็คือ
ไปผูกให้ลูก
เฮาจะเด็ดเอากลับบ้านไปนำ เพื่อเอาไปเป็น เพื่อสิริมงคลเนาะคุณพ่อเนาะ
ผูกแขนให้ลูกหลาน
ครับ
ผีปอบก็ย้านไป
โอ้ ครับ กันทุกอย่างเนาะคุณพ่อเนาะ
กันผีกันสาง
กันผีกันสางได้
เพราะว่าสวดพุทธาภิเษกเบิดคืนเด้ ครับ ยามมื้อเช้าเฮาจะได้เอา
โอ้ ยามมื้อเช้าได้เอา
ร้อยพระคาถา
ร้อยพระคาถานะครับ